ลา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 เก็บน้ำหวานมีความสุขจังเลยนะเนี่ย แต่โชคไม่ดีอากาศไม่ค่อยเป็นใจเลยอะ สวัสดีค่ะฝนฟ้าอากาศกับผึ้งน้อยบีบีกมลาสน์ เอียดศรีชายนะคะออกมาหาดูดน้ำผึ้ง วันนี้มีความสุขค่ะวันนี้เป็นวันของเราวันผึ้งโลกนะคะดอกไม้ก็สวยแต่ว่าอากาศสิคะไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่ครึ้มฟ้าครึ้มฝนจังเลยแล้วยิ่งพรุ่งนี้หลายพื้นที่มีโอกาสเกิดฝนตกหนักได้ด้วยนะคะอย่างพื้นที่ภาคเหนือค่ะกลางวันเนี่ยมีอากาศร้อนก็จริงแต่บางพื้นที่จะมีฝนตกได้ถึง 60% ของพื้นที่เลยนะคะโดยจะมีฝนตกได้หลายพื้นที่เลยค่ะเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพะเยาน่านอุตรดิตถ์ตากกำแพงเพชรสุโขทัยและพิษณุโลกค่ะภาคอีสานฝนตก 70% ของพื้นที่ตกหนักได้ที่เลยหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมกาฬสินธุ์ชัยภูมิอำนาจเจริญนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีภาคกลางฝนตก 70% ของพื้นที่เช่นกันค่ะระวังฝนตกหนักได้ที่นครสวรรค์อุทัยธานีลพบุรีสระบุรีสุพรรณบุรีพระนครศรีอยุธยากาญจนบุรีราชบุรีนครปฐมสมุทรสาครและสมุทรสงครามภาคตะวันออกฝนตก 70% ของพื้นที่นะคะระวังฝนตกหนักได้ทุกจังหวัดทะเลบริเวณที่มีฝนตกคลื่นสูงประมาณ2เมตรลงใต้กันบ้างค่ะฝนตก 60-70% ของพื้นที่ฝั่งอ่าวไทยฝนตกหนักได้ที่เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงและสงขลาส่วนฝั่งอันดามันระวังฝนตกหนักทุกจังหวัดทะเลอันดามันคลื่นสูง 1-2 เมตรอ่าวไทยบริเวณที่มีฝนตกคลื่นสูงมากกว่า2เมตรค่ะปิดท้ายที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลฝนตก 70% ของพื้นที่กับมีลมแรงและมีโอกาสฝนตกหนักได้ในบางแห่งนะคะ โอ้ยอิ่มจังเลยสงสัยจะดูดน้ำหวานเร็วไปหน่อยไม่ใช่อะไรแล้วค่ะก็กลัวว่าฝนมันจะตกลงมานะคะและก่อนที่น้องผึ้งจะจากไปวันนี้บอกเลยวันผึ้งโลกมีความสำคัญช่วยกันดูแลน้องผึ้งแบบนี้ด้วยผึ้งมีความสำคัญต่อระบบนิเวศนะคะอย่าใช้ยาฆ่าแมลงมาฉีดน้องผึ้งเลยนะคะช่วยกันดูแลด้วยตอนนี้ไปดูดน้ำหวานต่อลาเลยนะคะสวัสดีค่ะ ไหนมีดอกไหนให้น้องผึ้งดูดอีกบ้างนะเนี่ย
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ